ก็เป็ด
บักมี่
จักบาท
บักมี่
สาธุขอให้รวย
นี่ รู้ไหมว่าหมอนทองลาดำ
หมอนทองใช่ไหม
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับสวัสดี FC ทั่วโลกครับ ตอนนี้ หลงครับ จำเส้นทางไปไม่ได้แล้ว มันเป็นทาง3 4แยก5แยกมันเป็น5แยกทุกท่าน5แยกนี่มันมีสะพานข้ามด้วยก็เลยกำลังประสานน้องเขา จับ GPS ตัวเก่าก็ มันให้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอยู่เลยงง เดี๋ยวพอดีจอดก็เลยเจออะไรบางอย่างทุกท่าน นี่เห็นไหมครับดิ อะไรเอ่ยแต่ว่า ต้นหญ้ามันเยอะจังเลยอ่ะจะลงไปดีไหม นะไม่รู้อะไรอยู่ในพงหญ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ FC ได้ดูใกล้ๆนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ทุกท่าน น่ากินไหมน่ากินไหม เราจะไปกินกับส้มตำนะครับนี่ เดี๋ยวไปกินกับส้มตำ เป็น ผลไม้ริมทางนะ แต่ว่าหญ้าเยอะเสียเหลือเกินนะ ทางใครทางมันเด้อ นี่โอ้ยนี่ครับดอกหญ้าครับดอกหญ้าริมทาง พรุ่งนี้ก็จะเอา ไอ้เต่าน้อยไปคืนโอสตอรี่นะครับ นี่ ตอนนี้โอก็ยัง รอรถอยู่นะนี่ เอาสักสองพวงพอเนาะ คงกินไม่หมดหรอก นี่ เป็นกระถินนะครับแต่ส่วนมากลุงจิมมี่กินไม่ได้นะเห็นเขาบอกว่าถ้าเป็น อาการแบบลุงจิมมี่นี่กินไม่ได้นะครับ โอเคเอาแค่นี้พอเนาะ ขัวกินไม่หมด โอ้ เยอะมากอ่ะ ขอหน่อยนะครับขอหน่อยนะครับลืมเลยลืมขอเลย ขอหน่อยเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ยขอไปกินหน่อยเด้อ โอเค ไปกันต่อครับ มาถึงแล้วนะครับนี่ครับป้ายร้านอีเป็ดนะครับเจ้าเก่าตลาด น้ำดอนหวายนะครับเชิญชิมนะครับนี่กำลังเข้าไปแล้วนะครับ
อันไหน อันไหนกัน
ทุกท่านนู้นเห็นไหมครับเป็นสามแยกนะครับนี่
ประมาณนี้ก่อน
เดินทางลงไปก็จะไปเจอโอ้ที่นี่รับสมัครแม่บ้านด้วยนะครับพนักงานเสิร์ฟนะครับแม่บ้านด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาสมัครเป็นพนักงานเสิร์ฟนะครับ โอ้ทางเข้าเขานี่มีดอกไม้ด้วยนะครับดอกไม้สวยสวย
เฮ้ย อุ้ยมีเครือนี่ด้วยนี่เห็นไหมนี่ยานี่
เครือตดหมานะครับ
ต้นหมูต้นไม้ที่ว่าเอาเข้าไปทำนี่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 
นี่ เครือตดหมานะทุก FC เอ้ย
อุ้ยเธอรถไอ้อันนี้
ทางเข้านี่โอ้โห
เออ
ดีมากเลย
อันกำลังสิไป
มีต้นอะไรนะเขาเรียกว่ามะขามเทศด้วยนะ
หืม นี่ดิ
ทางเข้าแบบดีเลยด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นทุ่งนานะครับ
คุณดิคุณ
โอ้
กำลังสิไปบรรยากาศบ้าน
บรรยากาศดีมาก ไม่รู้ว่าใครมานั่งรอเราแล้วนะครับตรงด้านหน้านะครับนี่โอ้มีคลองด้านขวาด้วูยสวยงาม
เออ นั่นน่ะ คุณคุณ พ นพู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 นเห็นบ่
วันนี้เดี๋ยวจะพาไป
อยู่บรรยากาศที่ว่าเนี่ยเอาออกมากินบรรูยากาศเพื่อ
เลาะ ด บรรยากาศนะครับ
อืม
ตามท้องไร่ท้องนานะครับ
อืม ฮะ
ปลาอันเมื่อยไหม
ปลาเมื่อยคือปลาอย่าง
ปลาร้า
ปลาลาปลาลาเหนื่อย
ปลาเมื่อยปลาเมื่อยปลาร้านี่แขก
เอา จะมาเก็บผักกระถินรอผมได้ไงผมก็เก็บผักกระถินมาอยู่
เดินทางมาถึงแล้ว ใส่
นี่ผักกระถินนี่ของผมไม่ใช่เป็นรุ่นนั้นนะ
โอ้ โอ้อันเป็นรุ่น
ผมเป็นรุ่นนี้นะผักกระถินผมอ่ะ
โอ้
นี่
ลุงจิมซื้อบักมี่มาฝาก
ซื้อบักมี่มาฝาก
ขอบคุณครับ บักมี่บักมี่บ้านเฮา
บักมี่
เห็นบ้านนี่
แล้วก็นี่เอานี้มาฝากด้วย
เห็นไหม โอ้
ไม่ยัง
เอาเดินทางมาถึง
เอาเอ้ยหอมอย่างนะ
หอมบักมี่
นี่ หอมบักมี่
มาแล้วเดินทางมาถึงแล้วได้ของฝากแล้วเห็นไหมเนี่ยปุ๊บ
นี่
โอ้ยถูกใจแท้
นี่ดอกหญ้าดอกครับ
ยังไม่พอ
ฮะ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอมี
เอาไปอีกเอาไปอีก
โอ้อะ
เออ
สิเอามือมาจับเลยสิจับกล้องให้ เอามานี่
ได้แล้ว
เลย
เอามานี่
ได้แล้ว
เพื่อนเพื่อน
กลับไปด้านหน้าเลย
ไม่
ไหน
ได้แล้วนี่ของฝากบ้านเรา
หมดยัง
กับข้าว
ฮะ
ถุงอะไรอีกหมดยังหมดแล้วนะ
แล้ว
ไปเดินทาง
ไปเดินทางกันเลย
ไปเดินทางเลยโอ้โห
โอ
เบิ่งไงเฮ้ยตัวเบิ่ง
้
นี่
อันนี้ของกิน
เห็นบ่เห็นบ่ นี่ เอาเขาเคยถ่ายไปยังไงมือน่ะ
มี เนื้อวัวด้วยนะ
มีเนื้อวัว
เนื้อวัวนี่เรากินตอนเย็น
ตอนเย็นโอเค
แต่ตอนเช้า
เอาไง
ตอนเช้า
เดี๋ยว เอา เดี๋ยวเอาบักมี่มาบักมี่มา
เอาบังมี่ บังมี่บังมี่
บักมี่บักมี่
บังมี่มาฝาก
เอาบักมี่มาฝาก
บังมี่มาฝากบังมี่
มีบักมี่
บักขนุน
บักมี่มีหนาม
เออ
บักขนุน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมันต้องห้อยหูเว้ย
สวัสดีค่
ห้อยหู
ห้อยหู
ะ
โอ้ตาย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 
โอ้ย
สาว
หนักหนักนี่เอาบักมี่แลกกับไอ้นี่
บังมี่
อันนี้ของ
บักมี่
แรกครับ
แม่ครู
อู้
โอ้ยไม่มีมือถือแล้ว
แม่มาหนูถือให้
อู้เอานี่ของฝากนี่ก็ของ
โอ้ถือได้ไหม
เอาโอ้
โอ
ขอ้งฝากแบบเยอะแยะเลย
ย ความสุข
โอ้
ร่มเย็นแล้วก็
อันนี้ คือ dark chocolate
ดั
โอ้ยให้มีความสุขให้มีความ
กเป็ดช็อกโกแลต
dark กระเป็ด
สมบูรณ์นะคะ
บักมี่
บังมี่
โอ้
จักบาท
ยบั
บักมี่
สาธุขอให้
กมี่มาฝาก
นี่
รวยรวย
น้อง
รู้ไหมว่าหมอนทองลาดำ
หมอนทองใช่ไหม
มันทอง ราดำ
หมอนทองลาดำ
หวานที่สุด
หายาก
หมอนทองไง
เจ้าดีใจถ้าดีใจทุเรียนเจ้าไม่มีท่าดีใจ
ไปเรา
ถ้าทุเรียน
ไปแม่ครูเชิญครับ
ไป
ลุงจีมาน้ำอะไร
ฮะ
จะชงให้
โอ้อย่าพึ่งเลย
อ๋ออย่างนี้แหละความสุขก็อย่างนี้แหละเพื่อน
มาถึงแล้วก็จะให้น้ำอะไรแล้วนะ
ก็อย่างนี้แหละน้องนุ่งนะ
ไหน วันนี้เรามีภารกิจอะไรมั่งวะ
ใช่ ต้มปลาแล้ว
ต้มปลา
ต้มปลาหมู่บ้านปลาคอตัวทั้งแขนมันลูก
โอ้
คอน่ะไปหามา
โห
หมู่บ้านนี่
โมแม่นไปซื้อตลาดบ่
ตอน
ตลาดกับว่าตลาดโลด
ตอนเอาอันทำท่าไป เรียกปลา
โอ้นี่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 โอ้อยากได้เลยต้นอย่างนี้สวยมากเลย
มีต้นอ่อนพอไว้อยู่ได้ลุง
โอ้ย
มี4-5 ต้นอยู่เอาปะ
เอา
มีกระถางอยู่กระถางเลี้ยงไว้
โอ้คุณน้องเขาจะให้ต้นนี้ด้วยต้นหนึ่งนี่นี่นี่มีอยู่เขาบอกว่ามีต้นอ่อนอยู่
ดอกเต็ม
เธอเพื่อนนี่ต้นนี้สวยนี่
ผู้ นายพล
ผู้นายพล
ฟังนะฟังดีๆนะผู้นายพล
อันนี้ก็จะเป็นผู้นายจิมแล้วครับนี่ครับ
เธอไปทำ
โอ้ย แมงอะไรนี่เยอะๆนี่
สวัสดีมังกร789
โอ้ยแมงอะไร
กลับมาอีก
แล้วเราอยู่ไหนนี่เราจะอยู่ตรงไหนนี่
นู่นซุ้มหนึ่งเลย
ไม่เราจะไปนั่งไปนอนอยู่ตรงไหน
ออฟฟิศก็เข้าแม่ครูก็เข้าซุ้มสองซุ้มเดิม
ซุ้มสองนะ
ซุ้มสามก็ได้แล้วแต่ชอบ
ระยะที่สองไม่เอานะ
ระยะแรกสิ
ฝนตกก็พาแม่ครูขึ้นข้างบนไม่ร้อน
โอเคถ้าฝนตกสิผ้าขึ้นไปเบิ้งอีกฟิวหนึ่ง ที่ยังไม่มีใครเคยขึ้นไปนอกจากคนสนิทเท่านั้นถึงจะ
ไปไหน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ้ง
โอ้ยลืมซื้อเอ็นกับหมากเบ็ดมาไหม
นั่นแล้ว
เอาขั้นเดิม
เอาขั้นเดิม
ขั้นเดิม เฮ้ย
มีดอกแค
โอ้ยผักเม็ก
ดอกแคบ้านก็มีผักก็มีครบหมดเพื่อน
ฮะ ไปนั่งซุ้มหนึ่ง
ครบหมดเลย
ซุ้มหนึ่งมัน นอนหย่อน
เขาแบบโอ้ยมันแบบอยู่เย็น
ไหนน่ะ
มันไม่ร้อน
ค่ะค่ะ
โอ้
แม่ครูเขาลองซุ้มหนึ่งดูไหม
นี่
เลยไม่ร้อน
ของชอบลุงจิมมี่นะผักไอ อะไรนะกระโดนไม่ใช่กระโดนนะเป็น
ที่ใฝ่ฝัน
โอ้โหมีที่มี
มะตูมแขก
ที่นอนเล่นด้วยนั่น
นั่น
มะตูมแขก
ยังไงนี่เฮ้ย
เมื่อกี้ผ่านมาเห็นนกอะไรไม่รู้เยอะเยอะ
ฟังไปแล้วแม่น้อยหนูไปมาแล้วนี่แม่น้อย หนูไปมาแล้วหนูโดนด่าพ่อ หนูโดนด่าอีกเพิ่มหนูไปมาแล้วหนูโดนด่าอีก
อุ้ยนอนได้ นอนได้ เฮ้ย
บุ้ง วันอื่นไม่ขาดจะขาดวันนี้แหละ
เอาออกหมดหรือยังล่ะแว่นเบิ้ลเอาออกนะหล่นลงในน้ำนะ ไม่เหมือนคนโอ้ไม่เหมือนคนป่วยเลย
อากาศดีมากสดชื่นนี่
ไม่เหมือนคนป่วยเลย มาอยู่นี่รับรองนี่โอ้ยเจ้า
นี่
โอ้ยอยาก
ขอบคุณเด้อน้องนุ่งเด้อ
เรา
ที่ต่อชีวิตพี่นะ
เป็นโชคเป็นเพื่อนกันกับไทยอุดร
พูดตลอดว่าเพิ่มความเรียกอะไรนะ ต่อชีวิตอ่ะ
ใช่อายุมันจะได้
อายุมัน
เราอย่าไปคิดถึงขนาดนั้นหนูยังไปทะเลาะกับหมอมาอยู่เลย
ต่อลมหายใจเพิ่ม
ดูนัดเตี๋ยวเป็ดเนี่ยมันมีทั้งเบาหวานมันยังไม่ว่าอะไรเลย
โอ้มีความสุขค่ะ
เออโอ้ย
เย็นเฮ้ยเย็น
บรรยากาศดีมากเลย
เดี๋ยวเราก็จะไป
ไปไหน
เราออฟฟิศเราอันนี้ให้แม่ครูพักผ่อนก่อน
คือเมนูวันนี้มีเมนูอะไรบ้างที่จะทำ
มีต้มปลาคอไง
ต้ม
หมอบอกว่า
ปลาคอไง
ใส่ผักอีเลิศ
ใส่ผักอีเลิศ
ชีวิตแบบ
แล้วก็
คนปกติ
แล้วก็ ป่น
เขาถามหมด
อยากกินป่นปลาเข็งกับป่นปลาเข็งเฮ้ยอยากกินเขียดก็ได้
เยี่ยม โอ้
เขียดอีโม่
ป่นเขียดก็มีเฮ้ย
เฮ้ยของชอบ
ป่นเขียดไม่เคยได้กินจักเถื่อ
รู้ไหมคนนี้คือเชฟนะ คุณสั่งได้เลยเชฟมือหนึ่ง
ไม่เคยได้กินเลยนะป่นเขียดน่ะ
เดี๋ยวติจัดผักชุดนี้
โอ้โห
ผักลวกผักต้มผักสดบ้านเฮา
ยี่แต่ว่าในครัวเราไม่ต้องไปถ่ายเนาะ
บอ
เออ เราสงวนไว้มันเป็นลิขสิทธิ์เรานะ
ส่วนตัวของเรา
เออโอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เนื้อเนี่ยเราจะเป็นตอนเย็น
ตอนเย็นก็เป็นอาหารเย็นช่วง
เนื้อวัวเนี่ยมันเป็นซี่โครงเอ้ยมันเป็นซี่โครงกับเสือเสียใจ
เสือเสียใจ
ทำอะไรกิน
ก็น่าจะเดี๋ยวค่อยคิดรังสรรค์เมนู
<laughs>
นี่อันนี้คือเนื้องัว
เนื้อ
เนื้องัวสาว
เนื้องัวสาว
เกิดวันอังคารตอน8 โมงเช้า
เขากินอันนั้นเขากินทุเรียน
<laughs> โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณน้องทั้งสองที่ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับนี่บรรยากาศอย่างดีโอ้น้ำนี่ใสขึ้นนะนี่
ฝนมันลงดิ
โอ้น้ำใสขึ้นมากเลยโอ้ดูบรรยากาศครับดูอยากได้แบบนี้จังเลย อิจฉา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 จังเลย อิจฉาไทยอุดรเด้ออิจฉานัดเตี๋ยวเป็ดนะครับ ที่ยิ้มมาอยู่ในบรรยากาศแบบโอ้โหทุกท่าน นี่ ขอบคุณครับทุกท่าน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ
ทำได้
เดี๋ยว
แยะเลย
มาทำคลิปเมนูอาหารให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ด้านล่างเป็นสวนผักหวานนั่นน่ะ
มีผักหวานอีก
มีอันนี้แต่ล่างเป็นผักหวานผักติ้ว ผักเม็ก